สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวรักบิด ดอท คอม ทุกท่านนะคะ ไอ ดี ไอนุ้ยนะจ๊ะค่ะ วันนี้นุ้ยส่งคลิปวิดีโอนะคะ ที่นุ้ยชนะการประมูลสินค้าในสัปดาห์แรกที่เริ่มเล่นนะคะ ห้าชิ้นด้วยกัน มีตัวแรกเลยนะคะ บัตรสิบบิตนะคะ แล้วก็ชิ้นที่สองเป็นร่มซามูไร คล้ายๆดาบเลยค่ะ แล้วก็อันนี้ที่นุ้ยชอบมากก็คือมีการติดการ์ดแสดงความยินดีให้กับผู้ชนะประมูลด้วยนะคะ ดูน่ารักแล้วก็เก๋ดีค่ะ ชิ้นที่สามของนุ้ยนะคะ ก็จะเป็นนาฬิกาปลุกค่ะ ตัวนี้เป็นนาฬิกาปลุกดิ้นได้ด้วยนะคะ แต่ว่านุ้ยยังไม่ได้ใส่ถ่าน นุ้ยเลือกเป็นสีฟ้ามานะคะ ดูน่ารักดีค่ะ ตัวนี้นุ้ยใช้ไปแค่สองบิตเองนะคะ แล้วก็ตัวที่สี่ของนุ้ยนะคะก็คือเป็นเครื่องเล่นบูเลนะคะ โซนี่ ตัวนี้นะคะใช้บิตไปเยอะมากนี่ค่ะกว่าจะได้มา แล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะคะ ที่นุ้ยได้ในสัปดาห์แรกก็คือ โนเกีย เอ็กซ์ สอง ค่ะ ตอนนี้นุ้ยได้สีขาวม่วงมานะคะ สีสวยดีมาก แต่ว่าให้น้องไปใช้แล้ว ก็เลยถ่ายวิดีโอเป็นกล่องมาให้ดูตรงนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆ ชาวรักบิด ดอท คอม ทุกคนนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้นุ้ยตลอดมา แล้วก็ขอบคุณรักบิด ดอท คอม นะคะ ที่ส่งสินค้าได้รวดเร็วทันใจ แล้วก็ประทับใจในบริการค่ะ ขอบคุณรักบิด ดอท คอม มากๆนะคะ